แล้วสิงสวนอย่างเฟี้ยว
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
กูบอกแล้วคนทำรูปเซิร์ฟมันชอบมันเบียวอเวนเจอร์มาเวลมึงดูรูปดิ
จะไปเลเวลล่างพี่ว่าไง แต่แวะโรงพยาบาลก่อน
เดี๋ยวพี่แวะเอาเงินแดงกับ
stamina แม่งต้องสีฟ้าแม่งเสือกทำเป็นสีส้มยาวิ่งต้องสีส้มแม่งเสือกทำเป็นสีฟ้า
ร้าน
งงปะ
ร้านกระเป๋า
พยาบาล
อะไรร้านบนกดนะจะไปชนร้านบนเลย
ร้านบนใช่ไหม
ใช่ใช่
กูงงกับแม่งวะ
อันถ้างัดของแก๊งจับกลุ่มห้ามเลยนะของมีนะ
พี่ก็เสียใจเสียใจอะไรพี่อรนพี่อรนพี่เสียใจอะไร
ใครไปขายยาส่วนตัวก็ไปนะแต่เวลาไอ้ร้านปืนดูเวลาด้วยนะ
ก็เอาโอเคมาด้วยนะพี่
ไหนวะ เอาไม้ครับยังไม่สีฟ้าโอเค
เน้นร้านปืนใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ต้องดูเวลาดีนะถ้าสมมติมันจะชนก็ต้อง
ประมาณสักสิบเก้ายี่สิบอ่ะเตือนเพื่อน
เขาขาดไม้เขาดูไม้เขาหน่อยดิ
สองทุ่มยี่สิบจะแล้ว
ไหนวะมันครับเฮ้ยมันครับตัวไหนวะยาไม่พี่ไม่เห็นมีเลยวะ
ตัวตัวเดียวเกาะพี่ตัวเดียวตัวเดียวเกาะเลย
ใช่ครับเกาะมันคนละโต๊ะครับยาเนาะ
ยาวิ่งเขาหมายถึงยาวิ่งไอ้ควาย
บอกยา นะ
เพิ่มพี่เผือเตะท็อปลงมา
มีปะก๊อตมีเหรียญอะไรเยอะปะ
รับรับรับรออยู่แล้ว
มีสองพันกว่าเหรียญอ่ะ
เออ
อุ้ยจ้าบเลยจ้าบเลยมาเลยมาเลยมาเลย
งานร้านพี่
อ่ะอยู่ร้านเหรอตอนนี้
ไปร้านบน
อันมาแล้วพี่เหลือสามนาที
ว่างตอนไหนว่างบอกนะตอนไหนว่างบอกนะ
อันบนพี่พี่อ่ะร้านพี่มาร้านบน
โอเคโอเคร้านบนสามทีทันอยู่
มีใครจะตั้งตี้ไหม
อะไรเดี๋ยว อย่าวิ่งไปเสร็จเต็มเลย
เล่นได้นะ
ได้ทำงานส่วนตัว
คนดูมึงรวมกันมาลงดิสามสิบคนอะ เข้ามากดรับซันต้าใช่ปะได้ปากฉลามกับรถพอร์ต เนี่ยเผื่อฝีมือไง ไอ้เหี้ยรางวัลรวมสามแสนนะเว้ย รวยนะ ร้านบอนิตี้ใครอะ
เอฟพี่เดี๋ยวน้องสี่เหรียญ
เฮียจะอะไรอย่าวิ่งหรือ
เขาอย่าวิ่ง อย่าวิ่งเขาเล่นกันไหมเขาเล่นอย่าวิ่งกันไหม
อยู่ที่เรารวยก็ใช้
โอเคงั้นเอามาเผื่อไว้ หกเก้าเก้า โธ่ไอสัตว์ขวดเดียว
เอาแบ่งกันคนละขวด
โอ้โถเอ้ย
ผมสัมผัสได้ว่ายาวิ่งแม่งจะเป็นปัญหากับร้านแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เราก็ต้องรวมแก๊ง
มีคน
เราก็
เดี๋ยวจะมีคนกินแล้วเนี่ยสมมติว่ากินเสร็จปุ๊บวิ่งไปร้านสักเนี่ยมีเดี๋ยวมีแน่รอ
ไม่เราเราต้องรวมคุยกันไหมว่าแบบว่าเออเราจะเราตกลงว่าจะไม่ใช้กันไหมอะไรเงี้ย
ใช้ได้แค่ stamina แบบเนี้ยพี่
เออ ต้องคุยปะ
ผมว่างัดร้านใช้ stamina เนี่ยคุ้มสุด
มันเปลืองจริงๆอย่าวิ่งกับเปลืองมันแต่ stamina คุ้มมันใช้สามอัน
หนาวจนสมองช้า พี่ขี้หนาวขนาดนั้นเลยเหรอพี่อรุณ
กูอยากรู้มันจะมีนะ ควักยาวิ่งแดกไอ้เหี้ยควักปืนยิงเป้ง
สามสิบมั้ง
มึงได้ขายปะไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
อยากรวยอ่ะเมื่อไหร่รวยวะคนดู
เออแต่มันปืนมันใช้ได้นี่หว่าไม่ได้ห้ามนี่หว่า
ใช่พี่ก็เลย
กูเห็นใครซอยขาควักปืนยิงเลย
ผมมองว่า
ซอยเหรอ
ทิ้งทิ้งไว้ให้อันนี้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เขาหมั่นไส้กันเล่น ถ้ามันมีคนกดว่าแม่งควักปืนยิงกันแน่
แต่อยากวิ่งห้าคนถือมีดปะล่ะ เขาน่าจะชนพ็อปข้างในนะ ระวังตู้ไฟฟ้าได้
เล่นข้างนอกเล่นข้างนอกไม่ไม่เล่นข้างในเว้ย เขาชนมาแล้ว ตู้ไฟฟ้าข้างรั้วนี่ก็ระวังนะ ที่มีสองตู้
ดำเปิดหนึ่ง แล้วสิงสวนอย่างเฟี้ยว โอ้ งกปั๊มยาทำไม เฮ้ยไอ้จ่ามง
รอก่อนนะรอก่อนนะรอก่อนนะ เล่นก่อนนะเล่นเล่นก่อนนะเล่นก่อนนะเพื่อนๆสอง
ไอ้แพท
กำลังจะโดนแล้วเฮียชูคอมาพอดีเมื่อกี้
สองคนนะสองคนนะสองคน
กูโดนไม้ damage ตาย
ระวัง
หมด ไปไปงาน
เอล็อกพี่ได้ใครอ่ะเก็บไปหน่อยเลย หกสามสอง
พี่กายปะ
เอาเอาที่ผมเลขอะไรนะ
หกสามสอง
ฟรีเกินเอาไอ้เหี้ยเกิดมามันทำไงอะ เลขอะไรครับ
ผมเลข สองศูนย์ห้าครับ ขอบคุณครับ
อะไรครับ
กระเป๋าหนึ่งสามศูนย์ครับ จบแล้วพี่จบแล้ว
ตัวแรกอย่างเท่
ครับ
เลขคนคุณสองศูนย์ห้า เอาเลขใครสองศูนย์ห้าเลขใครจำได้จริงว่าเอา เลขใครเอาพูดดิเอา
จะโดนคลีหลังหลังรอบเลยกู
เลขมึงก็ถูก ถ้าบอกชื่อผู้หญิงมาตบปากให้ ไอแพดโยนนะเมื่อกี้
ห้ามานะ
ผมเพิ่งตายนะ ห้าตลอด
ทางแบบปืนที่อยู่โซนล่างอ่ะ
เฮียชูคอมางับไม้ทำไม
ผมกำลังไปไม่รู้ทันปะ
จะไปร้านไหนนะ
ผมหาร้านให้ไป
อ่า
เฉิงนะจุดห้า
ห้าล้านมาตอนแรก
โนอายืนเต็ม
ใช่เหรอนอนอยู่เต็มเลย
โอ้ยหนูควักลืมเลยเพื่อน
ควักไหนควักไหน
ควักจุดห้าควักจุดห้า
เขาก้มแล้วทำไมมงไม่หายวะ
ตีเขาตีลุงไอ้สัตว์มาดิ
อ้าวเขาตีลุงเขาซัดลุงอ่ะ
เขาตี
อ่ะตี
ยาเหรอ
แล้วพี่ผมขายไปแล้วพี่ ใช่ผมขายไปแล้ว
เขาขายไปแล้วเขาขายไปแล้วขายไปแล้ว
แล้วขายแล้วขายแล้วขายแล้ว
ออกมาขายแล้วเสร็จก็ออกมา
คนไหนขายมึงเอาเอายามาดิเฮียเขาตีลุงอ่ะ
เอาแต่คนขายก็พอพี่ว่า
มึงเอาคนขายมาดิคนไหนอ่ะ
เอาลงแล้ว
ผมอยากได้จอมาหนึ่งร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์มีจอแนะนำไหมโอ้โห หนึ่งร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์เหรอหนึ่งร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์ไม่รู้เลยว่ะหนึ่งร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์ ไม่ไม่ซื้อสามร้อยหกสิบไปเลยอ่ะจะได้ฟินฟิน เนี่ยมันมีร้านกดอยู่
ตอนที่เขาก้มขายอ่ะเขาก้มขายจุดหนึ่งก็ไม่ใช่จุดห้าแต่ลุงมันเดินไปขายจุดห้าแล้วเขาซัดเลยเนี่ย
ขอโทษครับ
ลุงโดนไม้บั๊มหน้าเมื่อกี้ ลงไปแบบวิ่งวิ่งเขาจะมาซัดซะ
ไม่ทันทำเหี้ยเลยโดนซัดเลย
หลวดหลวดหลวดรอเข้าเยอะนะ
ออกออก
ใส่ใส่หน้ากากระวังนะ
ออกหน่อย
ปนพี่ปนพี่ปน
ลุงลุงลงไปโดนตีขาพับเลยเหรอ
โดนตีโดนตี
คือลงลงก่อนเหรอหรืออะไรวะ
อะไรนะ
กูจะลงไปขายยาเพราะจุดห้ามันยังอยู่
คือคือเขามาก่อนใช่ไหมสองสองสองพันสามคน
ใช้บริการนะใช้บริการได้เยอะนะ
ไม่ขายลุงก็เลยลงไปขายเขาเลยซัดลุงซะ
ซัดลุงเราก็ซัดเขาเราก็ได้เราได้ยามาแล้วจบแค่นั้น
ไปไปร้านต่อ
ลุงกูโดนตีขาพับเลย
อูเก่านะครับพี่อูเก่า
ไอ้ไอ้ไอ้เขาไอ้ลุงโดน damage พวกตัดปืนก่อนเลย
งบหมื่นห้าเอาหมื่นห้าเนี่ยไปใส่แมนยูนะนัดหน้าเจอสเปอร์แล้วจะได้สามร้อยหกสิบเพิร์ด อันนี้คือถือว่าพี่ชี้ทางให้แล้วนะ
เฮ้ยพี่ชวนคุยไหมวะแพ้เกมเลย
ได้มาเก้าขวดอ่ะเมื่อกี้
เกือบไม้
ซ่อมซ่อมอย่างเดียวครับช่าง
เอาบัตรหน่อยจ้า
อูเก่าพี่อูเก่า
สภาพอ้าวล่าสุดตบแมนซีมาครับสองหนึ่งทำไม แนวคิดนักลงทุนถูกต้องครับ มันเฟี้ยวอ่ะทำไงอ่ะ สามร้อยหกสิบต้องเป็นแบรนด์ไหนผมใช้เอเลี่ยนแวร์อ่ะ
อุ้ยเขาเลิกกัน
เลิกเหมือนเลิกเหมือนกันอ่ะ
เหมือนมึงเลย
ครับ
ไหนร้านไหนต่อร้านไหนต่อต้องมีงานแก้นะ
อูเก่าครับพี่อูเก่าครับ
เครื่องไม้ งานแก้งานแก้น็อกซีเรียส
ที่เขานั่งก้มคือเขานั่งก้มอะไรวะลุง
ก้มอะไรไม่รู้ดิวแต่
จุดธรรมดาป่ะ
ก้มก้มก้มแต่จุดมันยังอยู่ไง
เออ
ไม่เขาก้มเขาก้มพร้อมลุงป่ะก้มก้มซ้ำลุงอ่ะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ปกติถ้าสมมติ
เขาก้มก้มก่อน
ถ้าสมมติ
แต่เขาตี
ไม่แต่คือปกติแอนิเมชันพอก้มปุ๊บจุดหาย
ตอนตอนลุงลงไปเขายังไม่ก้มพี่เขายังไม่กดขายพอลุงลงไปเขาขายเลย
เอ้ยลุงลงไปแล้วเขากดขายิงไอ้ลุงเหรอเอ้ยเขาก็ตีลุงเหรอ
เพราะผมบอกว่าเขา
นัดแรกกับฟุกเฮ้ย
เพราะปกติถ้าก้ม
ถ้าใครเป็นแฟนแมนยูจริงอ่ะอโมริมมีทรงจริง ทีมแบบโคตรมีทรงอ่ะโคตรดีอ่ะ
เจ็บใจสุด
ไปเยือนแมนซีบุกยับ
จุดห้าจะขายโดนจุดหนึ่งสัตว์เอ้ย
เล่นดีกว่าแมนซีนะอันนี้ดูจาก stat
โอ้เฮียชีวิตโคตรสวยเลยวะ กูไม่ตายเมื่อกี้กูจะขายจุดห้าออกด้วยไงตายตายกลางคันเลย
ตัวตรงที่เพื่อนออกไม้อะ
เด็กหงทำใจรอไว้เลยครับเพราะว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้เป็นของเชลซี
โดนฆ่ามันก็ยังขายออกอ่ะ
บอกมัน cancel เลยมันหายไปเลย
ไม่ออกลุงบอกไม่ออกเลย
ไม่เห็นเหมือนตอนตีปืนแล้วแม่งเสือกไม่ cancel
อะไรอ่ะ
ตีให้กูแม่งลดขั้นกูด้วย
พี่แบบ
เออ
ไอตกปลา เอ เอฟ เค นี่คนเยอะป่าวะอันเนี้ย
กูงานร้านดีกว่า
ไอเดียวงานลานป่ะ
ไอ้ดีมมึงยืนกับใครตีมึงได้อะ
ตีมิตี้เหรอพี่
มีกูกับ
เฮ้ยดีม
มันตี
มันทำยังไงวะ
มีกูมีกูอีกคนนึง
เอามาดิมาดิมาดิ
มันตีมึงไม่ได้เนี่ยไอ้เหี้ย
มึงหน่อยใครใครชา
มึงเห็นอะไรไว้ดีมตู้ไฟเหรอ
กูช้าคือ
ไม่ใช่พี่เสาไฟฟ้าลง
ยังไม่ยังไม่หมดวงยังไม่หมด
ไม่ได้กูไปไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
รู้กะหรี่แล้วทั้งนั้น
มันมันบั๊ก
ลองก่อน
ที่ซันตาคลอสเราจะมาแจกของขวัญโดนเสิร์ฟก่อน
แต่เราเอาของตัวเอง
เนี่ยพี่ผมเห็นเสาไฟฟ้าล้ม
ถ้าเดี๋ยวเราเข้าไปเบิกของแก
กูกูขับมากูรู้เรื่องเลยกูเอียดมาเสร็จปุ๊บกูใส่หน้ากากกูล้วงเลย
หนึ่งนาทีสี่สิบนะหนึ่งนาทีสี่สิบหน่อยมามา
ท่านหนึ่ง
ไม่เราพูดถึงความเป็นจริง
โดนไหมโดนไหมถ้าลุงบอกไม่โดนกูจะได้ออกลุงบอกโดนปุ๊บกูใส่หน้ากากเลย
ป่ะไอ้ท็อปมีคิวใช่ป่ะ
ตอนแรกผมโดนดึงคอเสื้อเขาบอกขายไปแล้วขายไปแล้วก็ออก
ดูเลยดูเลย
ยังไม่ขาย
หมูนำโชค
เขาขายไปแล้วก็ออกถ้าเขาขายไปแล้วก็ออกเลยผมก็เลยเลิกขาย
เอาไปหนึ่งนี่ไงเอาไปอีกหนึ่ง
เอาครีมมาหน่อยดิ
เดี๋ยว
เฮ้ยมันเหวี่ยงไปไหนละไม้มันโดนหัวกูได้ไงสัตว์เอ้ยคือกูไม่คิดว่ามันจะโดนหัวกูเมื่อกี้กูก็เลยไม่หลบไม่อะไรเลยเบ่งยัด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 คนไกลมีกี่คนอ่ะ
ไม่รู้อะพี่มีคนนี้คนนึง
และมีสิ่งหนึ่งที่ผมจับสังเกตได้
สี่สามสี่
เฮ้ย
คุณหอยยังกดอยู่นะ
เวลาเข้าวอร์มให้มันไม่ต้องเก็บอาวุธดิให้เข้าก็คือเข้าปกติอะ
มันหอย
M E M โอเค
อยู่อยู่อยู่หอยอยู่
พวกกูอยู่
Sound
จุดซ่อมไฟเต็มเลยนะจุดซ่อมไฟเต็มเลยนะ
เฮียอย่าเพิ่งออกเฮียโดนปรับนะ
โอเคโอเค
จุดซ่อมไฟเต็มเลยนะพี่
ซ่อมไฟ
เอเลดเอเลด
เช็คร้าน
เข้าเข้าต่อวันที่เท่าไหร่วะ
สูบแรกกดไปห้านี่เป็นร้านที่หกหมุนหอยเป็นร้านที่เจ็ดอีกร้านหนึ่งเหลือร้านเดียวปะ
เหลือไอ้แดงไอ้เขียว
ไปดูเดี๋ยว
แต่ไม่รู้ได้ยัง
จะไปดูให้ไปดูเอ็ดแดงให้
เขียวก็ได้พี่ครับ
หกครับพี่ชายโอเค
เอสเขียวมิโนอาร์รอ
มันทำเป็นน้องชายไม่ได้เพราะว่าโจเคประวัติมันเป็นลูกคนเดียวก็เลยแบบให้ตระกูลเดียวกัน